คุณจอดอยู่ตรงนี้แหละ แล้วคุณก็ลงไป เข็ดเข้าไปนิดนึง เข็ดแล้วตัวเองเข้าไปหน่อย มึงมาขวางทางกลางทางถนนเขาได้ไงอะ
ชื่อแจ็ค <laughs> ถึงแล้ว หาทรายแบบไหน
หันกลับไม่ได้เหรอ หมุนมันอะ
ติดแน่นเลย เขาบอกเหรอ
เออ
เขาบอกเหรอ อาจจะยกมั้ง เขาบอกใช่ไหม
ไม่เป็นไร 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 too hard ละ
ว่าจ้า
ไปจนถึงสุดทางไม่มีทางค่อยเลี้ยวซ้ายใช่ไหม อย่างที่มันพูดใช่ปะ อ๋อหรือเลี้ยวขวา ไอ้ตามเนี่ย ไอ้นี่มันไปถึงนะ ของกูเนี่ยไอ้ Google Map Google Map พาถึงเลย ตกลงนี่ไปตรง อันนี้ไง neighbor
นี่ไงนี่มีป้ายอีกอันหนึ่ง
เออแค่นี้ โอเค
<laughs>
นี่
แจ็คนะไม่ใช่จิกกี้
อันนี้แค่ neighbor
อัน neighbor นี่เป็น neighbor
โอเค neighbor
เปิดเห็นไหมเปิดให้ไหม
เห็นละ โอเค
บ้านสวยมากเลย
neighbor นี่คือ neighbor
บ้านเล็กในป่าใหญ่นะ
โอเค let's go.
ระวังหมีด้วยนะก็บอกมีหมีด้วย หมีกับอะไรนะ
This one, this land, yes.
แจ็คโอ้มีชื่ออีกนะ
Yes, okay, thank you. Another neighbor.
Another neighbor.
Okay, good neighbor. ว้าวบ้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย
เออ good neighbor.
เอ้ยล็อก
นี่ซ้ายเลี้ยวซ้าย
เจ๊กเอ้ยบ้านที่พักโอ้โหสวยอยู่นะ
โอเคหลังนี้จ้าเลี้ยวซ้ายจ้า
บ้านหลังนี้สวยจริงสวยจุงเบย เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
นู่นไงริมสุดนั่นเลย
อือฮึ
นี่ไงสุดนั่นเลย
โอ้โห อันนี้เข้ามาในชนบทเลยนะเนี่ย
อืม
ดินแดนสนธยาเลยวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห สวยนะคุณเปีย หลังไหนอ่ะ โอ้ตรงเนี่ย
นี่ไงหลังนี้หลังนี้
ไอ้ยะ
เอ้ยะ
ไอ้ยะ
เอ้ยโย
ไอ้ยะ
มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
บ้านหลังนี้แหละเย
ไอ้ยะ
้ ถึงแล้วถึงแล
เดี๋ยวฉันเปิดป้ระตูให้คุณถ่ายให้
ว
เดี๋ยวฉันเปิดให้ เดี๋ยวเปิดประตูให้
ได้ยินเสียงน้ำเปล่า ได้ยินเสียงแม่น้ำเปล่า
Thank you สำหรับรถนิสสัน X-Trail นะฮะ ที่พาเรามาถึง บ้านในฝัน บ้านแห่งเทพนิยาย ทะเบียนรถอะไร1043เหรอ3ว่าสัมภาระนี
ไหน backpack คุณอ่ะเอา
่